เมื่อวานมีคนมาถามว่า มรรคผลนิพพานนั้น ถ้าเราจะประพฤติปฏิบัติเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ถ้าเป็นโยมสามารถจะประพฤติปฏิบัติเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้หรือเปล่า ก็เลยตอบเขาไปว่า มรรคผลนิพพานนั้นเปรียบเสมือนสิ่งที่ตั้งอยู่เท่านั้น รอเวลาที่พวกเราทุกคนจะก้าวเดินไปถึงมรรคผลนิพพาน หรือถ้าจะอุปมาอุปไมยว่า สมาธินั้นมีหลายขั้นหลายระดับด้วยกัน เช่น ขณิกสมาธิ อุปาจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน สิ่งเหล่านี้ตั้งอยู่แล้ว อยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะมีความขยันในการประพฤติในการปฏิบัติ หรือว่าเรานั้นจะมีความเกียจคร้านขี้เกียจไม่มีความเพียร ถ้าเราไม่มีความเพียรเราเกียจคร้านที่จะพฤติปฏิบัติ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินตาม หรือว่าเข้าสู่มรรคผลนิพพาน หรืออารมณ์ของสมาธิในระดับต่างๆได้ การที่เรามาวิงวอนแต่เราไม่มาประพฤติไม่มาปฏิบัติ ไม่ยอมขัดเกลาจิตใจของเราให้ใสสะอาด ถ้าเราอ้อนวอนอย่างเดียว แต่เราไม่ได้ทำสิ่งที่จะให้ปรากฏเกิดขึ้นว่าเราทำติดต่อหรือว่าทำต่อเนื่องในการประพฤติปฏิบัติอย่างไร อย่างเช่นตื่นเช้ามาเราลองถามว่าวันนี้เราสวดมนต์หรือยัง เรานั่งกรรมฐานประพฤติปฏิบัติแล้วหรือยัง ขอให้เรานั้นจงหมั่นตรวจทานอารมณ์หรือความคิดทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับตัวของพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าโยมหมั่นประพฤติหมั่นปฏิบัติคำว่ามรรคผลนิพพานที่เรียกว่ามรรคสี่ผลสี่นับตั้งแต่พระโสดาบัน จนถึงพระอรหันต์นั้น ก็เคยมีผู้ประพฤติปฏิบัติได้มาแล้ว เช่น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงพ้นจากความทุกข์เข้าถึงพระนิพพานแล้ว หรือแม้แต่เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย หรือพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระอริยบุคคลทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายนั้นประพฤติปฏิบัติเข้าถึงกระแสธรรมแล้ว ก็มีมากมายในพุทธกาล ถ้าเราพิจารณาได้เช่นนั้นแล้ว เราก็ลองประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง คือรู้เท่าทันความคิดที่มันเกิดขึ้นว่า ขณะคิดอะไรอยู่ ขณะนี้ปรุงแต่งอะไรอยู่ ให้เรารู้เท่าทันความคิดและการปรุงแต่งของจิต อันนี้แหละเรียกว่าเรากำลังประพฤติปฏิบัติ กำลังจะเดินตามทางของเราพระอริยเจ้าพระอริยบุคคลทั้งหลาย ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นจงมีความเพียรและประพฤติปฏิบัติโดยไม่ย่อท้อ และขอให้มีความตั้งใจมั่นที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ให้ได้